สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสังฆทานของหมู่บ้านนะคะ อยู่ที่วัดป่าห้วยหลวงเจริญธรรมค่ะ เวลา 7 โมง 10 นาทีนะคะ พ่อออกแม่ออกกำลังมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ รถอันหกล้อก็มี รถปิกอัพก็มี มีหมดซุรถนะคะ มาแต่เช้าก็โรงทานก็บ่ทันมาครบหมดซุโรงทานเนาะค่ะ อันดับแรกก็ลองอันนี้ก่อนเลยค่ะ อันข้าวจี่ค่ะ ค่ะ ได้เป็นกระทงจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิมาลองชิมกันเบิ่งเนาะค่ะ
จ้ะ ข้าวจี่ ข้าวจี่โรงทานจ้ะ ค่ะ เรามาลองกินเบิ่งเนาะ อู้ ฮ้อน
มันฮ้อนแฮงค่ะ จับก็จับบ่ได้ กินเข้าไปก็แซ่บอยู่เด้ล่ะค่ะ
แซ่บอยู่ค่ะ ข้าวเหนียวกับผม
ไผอยากเสี่ยงดวงก็มาเด้อค่ะ ต้นเงินค่ะ ไผอยากเสียบก็เสียบเนาะค่ะ โรงทานที่สองที่แพรวาสิกินค่ะนี่ก็คือกาแฟค่ะ กาแฟขนมข้าวต้มนะคะ อันนี้เป็นขนมปังทาแยมค่ะ พ่อออกแม่ออกก็กำลังมาหลายๆ เนาะค่ะ มาปุ๊บกะมาที่จุดห้องครัวค่ะ ที่เป็นอันที่จัดอาหารเนาะค่ะ บรรยากาศในห้องครัวค่ะ ผู้เข้ามาก็เข้ามา ผู้วางอาหารแล้วก็ออกมานะคะ สวนกันอยู่นะคะ ในนี้ก็จัดทั้งถวายพระแล้วก็ให้อันผู้มาทำบุญมากินนำคือกันนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศข้างในเนาะค่ะ อีกมุมหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นห้องครัวเฮ็ดอาหารเนาะค่ะ นึ่งข้าวก็นึ่ง แล้วก็เฮ็ดอาหารอยู่นี่ เป็นอันเสริมกับอันที่ไทบ้านมาถวายนะคะ จัดนี่ก็หลายมื้อเติบค่ะ เฮ็ดอาหารนี่ก็ผู้บ่ได้นอนก็มี ผู้เฝ้าผู้หยังเฮ็ดมันหลายขั้นตอนนะคะ เฮ็ดอยู่นี่หลายมื้อเติบกว่าสิเกิดเป็นงานมื้อนี้ค่ะ อันนี้เขาแบกไปอันไว้ให้วางอันจุดที่อันเขาเฮ็ดโรงทานนะคะ เป็นจุดๆ เป็นเต็นท์ๆ ไปเนาะค่ะ ได้ดอกไม้ไปทำบุญละค่ะ กำลังสิย่างไปศาลานะคะ นี่ศาลาค่ะ ฮอดแล้ว บรรยากาศในศาลาค่ะ นี่ค่ะ เขามาฟังเทศน์นะคะ ได้บ่อนนั่งละค่ะ กะหลายเติบอยู่เนาะค่ะ ให้เบิ่งจากเกิบกะคือสิฮู้ว่าคนกะมาหลายเติบ อันนี้จุดหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ออกมาแล้วค่ะ จากนี้ไปกะสิไปกินอาหารอีกศาลาหนึ่งนะคะ แล้วกะแต่ว่าแพรวากับแม่กะสิไปกินโรงทานค่ะ กำลังหลายๆ ไปโรงทานกับไปศาลาเพื่อกินอาหารนะคะ
ที่มาร่วมทำบุญสังฆทานในมื้อนี้ครับ ได้ญาติธรรมถวายครับ
สิพากันไปกินข้าวนะคะ ออกจากศาลามาแล้วค่ะ ฮอดอันดับแรกมากินน้ำก่อนค่ะ ย่างมาเมื่อย น้ำหวานเนาะค่ะ อันนี้เป็นแถวก๋วยเตี๋ยวค่ะ มีสองอย่าง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับก๋วยเตี๋ยวน้องใสเนาะค่ะ แซ่บขนาดค่ะ อันนี้ซิมมาแล้ว อันนี้เป็นตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นค่ะ ครกใหญ่ๆ ตำหลายๆ จั่งซี้เลยเนาะค่ะ
ขอบคุณจ้า
น้ำหวานค่ะ น้ำหวานก็มีหลายจุด ไอศกรีมตัวนี้ก็มีสามหม่อง ย่างรอบๆ แล้วก็มีหลายอยู่ค่ะ ค่อนข้างที่สิต่อคิวกันหลายเติบเนาะค่ะ อันนี้เป็นไอติม เป็นไอติมหมุนๆ เนาะค่ะ ไอติมแบบแข็งๆ นะคะ จุดที่สองค่ะ ไอศกรีม บ่ทันกินข้าว กินอันนี้ก่อนนะคะ รองท้อง อันนี้เป็นไก่ป๊อปเด้อค่ะ มีปีกกับไก่ป๊อป ข้าวปุ้นบ่หนีจากละค่ะ <laughs> ได้คาบก็ยังดีนะคะ เครปค่ะ ต่อคิวเอาไก่ป๊อปค่ะ ตอนนี้เหลือแต่ปีกเนาะค่ะ คลุกเครื่องปรุงค่ะ ในที่สุดก็ได้ละค่ะ ผู้ลางคนโรงทานจบแล้วก็พากันเมือนะคะ
บ่ คือเก่งแท้
รถออกยากแหน่จักหน่อย ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายซุกซอยกัน อ่ะ มาต่อคิวเอาเครปค่ะ เห็นแล้วมันเป็นตาแซ่บ ก็ต่อคิวเอานำเด็กน้อย
เออเบิ่งติล่ะ
เบิ่งเขาเฮ็ดก็เพลินดีค่ะ แต่ว่าผู้เฮ็ดนี่เหงื่อแตกเหงื่อแตนนะคะ มันเฮ็ดได้ทีละอันเนาะค่ะ คิวก็ยาวแหน่ ได้แล้วก็สิถือถุงใส่จั่งซี้เนาะค่ะ
2 วันเด้อนาง หลานบ่มาเข้าคิว
จบส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แพรวาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ